สวัสดีครับ วันนี้มาดูกริ่งทองคำรุ่นที่ผมบูชาอยู่นะครับ แต่เป็นเปียกทองคำนะครับ เปียกทองคำ อันนี้ต้องให้ท่านดู องค์นี้ผม ทำกรอบเพชรนะครับ อันนี้ทัน ชุดที่แล้วไม่ทันนะครับ ชุดนี้ทัน สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เป็น 2411 นะครับ ตามคำบันทึกนะครับอันนี้ถ้าดูกรอบ นี่มาดูทางนี้นี่ นะครับ ท่านสั่งจองมาได้นะครับ มีพิเศษให้ แค่3องค์ นะครับ ไว้ทำบุญก็คือหมายความว่า ท่านก็ ทำบุญมาเข้ามูลนิธินะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไป อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เปียกทองคำนะครับ เปียกทองนะครับ มีทองอยู่ประมาณสัก 49.46% นะครับ มีทองคำนะครับ นี่แหละครับ แท้ๆ ท่านไม่ต้องไปกังวล นะครับ ไม่ต้องกังวลเลย นะ อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ อยากจะชมก็ลองดูนะครับ ให้ดูด้านหลังบ้าง นี่ด้านหลัง นะครับ มีรหัสทุกองค์ ของแท้ก็ย่อมเป็นของแท้นะครับ ไม่มีการ พูดง่ายๆก็คือ เปียกทองแท้ก็ต้องแท้นะครับดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้พระเปียกทองนะครับ ทองคำมีทองคำนะครับ 61.51 นะครับ ดูองค์พระบ้างเห็นไหมครับ ถ้าปาวเรศ สนใจติดต่อได้ที่คุณเอนะครับ ได้ที่คุณเอ อันนี้สร้าง 2411 หมดนะครับ 24 08 09 10 แล้วก็ 11 4 ปี นะครับ รุ่นนั้นนะครับ ด้านล่างก็จะมี ภาษาจีนนะครับ อันนี้คือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ชมองค์ต่อไปนะครับ มีไม่กี่องค์แล้วครับ ที่เราจะให้ท่านทำบุญไม่กี่องค์ต้องจองนะครับ เราดูทองก่อนแล้วกันนะครับ เปียกทอง 63.17 นะครับ ดูองค์พระนี่สวยไหมครับ สวยมากนะครับ แล้วขลังมาก ถ้าท่านสนใจก็ เรียนเชิญนะครับ ทางเราก็ พร้อมที่จะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ย เอาไปสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ นะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ เราก็ลองดูองค์นี้ก็ เปียกทองนะครับ พระเปียกทอง เปียกทองคำ 50.01% นะครับ เป็นกริ่งปวเรศนะครับอันนั้นรูปภาพอันนี้ดูองค์จริงอยู่นี่เห็นไหมครับ ก็เริ่ม เปียกมานานนะครับก็มีหลุดบ้าง แต่ทองก็ยังอยู่นะครับ ก็เรียนให้ทราบนะครับท่านที่สนใจอยากจะทำบุญ นะครับ ของทันแล้วก็แท้แน่นอนนะครับผมยืนยันให้ ผมจะออกใบรับรองส่วนตัวให้นะครับ พระทองคำองค์นี้ 52.62% ผมให้ ท่านทำบุญได้เลยนะครับ พิมพ์นี้ ถ้าทั่วไปก็เล่นกันที่30กว่าล้าน29ล้าน30ล้าน แต่ต้องเป็นพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์อื่นก็รู้สึกว่ามีหลายองค์เพราะฉะนั้นเราจำเป็นของแท้ดีกว่านะครับองค์นี้ก็เปียกทอง 58.42 นะครับ นี่โชว์ไปแล้ว5องค์นะครับ5องค์ มีทั้งหมดแค่9องค์เท่านั้นนะครับ สั่งได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ดูอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะสั่น สั่นแล้วท่านจะตาลายนะครับ ก็บางองค์ก็มี60เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับ ท่านที่สนใจกริ่งปวเรศนะครับ นี่ สร้างปาฏิหาริย์ไว้เยอะมากนะครับ เมื่อไม่นานนี้ก็ ท่านดูแล้วกันไม่นานนี้ก็มีการ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ผมไม่เอ่ยว่าเป็นท่านใดเดี๋ยวหาว่ามาโฆษณา นะครับ นี่ก็มา เรียนให้ท่านทราบ คือถ้าทันก็ทันนะครับไม่ทันก็ไม่ทัน ทางเรามีการออกใบรับรองให้ชัดเจนที่สุดนะครับ แต่บางองค์ก็ยังไม่ได้เข้าเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกนก็ยังไม่มั่นใจว่า มีทองคำอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับองค์นี้ก็ประมาณ 54.09 นะครับ 54.09 ท่านดูองค์พระสวยขนาดไหนเห็นไหมครับ นะถ้าใส่กล่องไว้อย่างนี้เขาจะได้ไม่สั่น นะครับ ท่านลองชมดูนะครับ ก็ ทุกอย่างคือเรา ถ้าเป็นกริ่งทองคำกริ่งทองคำเนี่ยผมว่ามันชัวร์ที่สุดเลย ชัวร์ที่สุดตรงไหนฮะเพราะว่ามันมีใบรับรองนะครับท่านดูองค์นี้ท่านดูองค์นี้ นี่เห็นไหมครับ คือยังไงก็แล้วแต่ เปียกทองคำดีที่สุดนะครับไม่มีการปลอม นะครับดูองค์ต่อไปนะครับ69 69นะครับ 69.51 นะครับท่านดูองค์นี้สวยไหมครับสวย นะครับ ไม่มีที่ไหนครับ ผมยืนยันเลยมีที่นี่แห่งเดียว นะครับ ถ้าดูองค์นี้ 71เลยนะครับทอง 71% ถ้าลองดูว่ามีที่ไหน มีทองเปียกทองสูงขนาดนี้บ้าง เอาท่านดูองค์พระท่านดูองค์พระนี่เห็นไหมครับ ยังแฝงนิดหน่อย ต้องใส่ถาดมันไม่แฝงนะครับ ดูองค์ต่อไปครับ ผมเพิ่งเอามาเพิ่มให้นะครับเมื่อกี้บอกว่ามีแค่9แต่จริงๆแล้วในนี้อยู่ในตู้นะครับ อันนี้52% 0.46 เปียกทองนะครับ ลองดูนะครับ เปียกทองคำแท้ๆเนี่ยหาดูได้ยากมาก นะครับ แล้วดูองค์ต่อไปองค์นี้ก็ 60% นะครับ 60.64 ปาวเลศทองคำมีบัตรรับรองให้ นะครับอันนี้ก็อาจจะเฉียงนิดนึง เป็นยังไงครับ สวยนะครับ สวยมาก ดูองค์นี้รู้สึกว่าทองจะสูงทั้งนิดนึง องค์นี้ทองสูงนิดนึงครับ ทองเท่าไหร่ 68.71 นะสั่งจองได้ที่คุณเอครับ แฝงแล้วสบายใจเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจน นะครับ ไม่ใช่แฝงไปลุ้นไป นะครับไม่ต้องลุ้น ถ้าเปียกทองที่นี่ไม่ต้องลุ้นแท้แน่นอน นะครับเพราะว่าผมเปิดออกมาจากหีบกับมือเองเลย นี่นะครับมีไม่เยอะมากนะครับ เปียกทองคำมีไม่เยอะมาก น่าจะไม่เกิน99องค์ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านบูชาไปองค์นี้ก็ 63% นะครับทองคำ 63 นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ของแท้ไปบูชา องค์นี้กี่เปอร์เซ็นต์องค์นี้58คือการเปียกเนี่ยมันไม่มีทางคงที่ไม่เหมือนกับเป็นพระทองคำนะครับ พระทองคำนี่มันคงที่ เห็นไหมครับ องค์นี้องค์สุดท้ายนะครับไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณไตรเทพนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1ปีหลุดหนี้2ปีอยู่ดี3ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต
ทางเราจึงสร้างเตาขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็1ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ